เพลงอะไรนะ
มหาลัยวัวชนครับ
จะร้องให้ป้าป๊าฟังใช่ไหมก่อนไปโรงเรียน
เริ่มละ เอ้า ไม่รู้ที่ทำพรือได้แค่ยบแล เข้าแค่แค่ ก็ไม่กล้ารักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป โง่ตาใดยายบอกให้ฟัง คนหนึ่งชอบเธอจังแต่ภาพของฉัน ไม่น่ามองเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว สะตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ ที่ถือเขียวตัดหญ้า มหาลัยวัวชน ตื่นเช้าเดินตามเหยาหนน จุงวัวชนคนกับวัว น้องสาวคงไม่โรตัวยามดึกแล้ววัวมันว่อนไหว น้องมองมาแต่ละทีทำทีบัดซีก้มหน้าเร็วไว มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจแต่จะบอกใครแต่ใจไม่กล้า
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับลูกรักลูกนะหอมแก้มป้างอนอืมเช้าเช้าฟังเพลงลูก
ครับ
ลูกร้องให้ฟังแล้วก็นอนต่อลูกไปเรียนขอบคุณครับ